การเห็นการเกิดดับนี้เป็นความอัศจรร์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะคุยเรื่องอิทธิปาฏิหารต่างๆพระศาสดาบอกว่ายัางไม่ค่อยเท่าไหร่แต่การเห็นว่าเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี้เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่งเพราะตัวนี้ใครเห็นคนนั้นได้อริยบุคคลคนนั้นได้นิพพานและโยมทนเห็นอย่างเนี้ยซ้ำๆเรื่อยๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเห็นแล้วไม่ใช่ว่าจะปล่อยวางได้เลย ก็ต้องเห็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเห็นซ้ำแล้วก็จะเกิดความเข้าใจที่แยกข่ายขึ้นเห็นการเกิดการดับแล้วได้ความแยบขายอะไรก็คือจะเข้าใจสิ่งที่เกิดดับว่ามันเป็นอนัตตานั่นคือตัวตนของมันมีชั่วคราวมีขึ้นแล้วหายไปดังนั้นอนัตตา เป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือการเห็นเกิดและดับการเห็นเกิดและดับเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้ได้ความรู้คืออนัตตานั้นเราต้องรู้ว่าอนัตตาต้องสร้างเหตุอะไรคือเห็นเกิดกระดับจะเข้าใจอนัตตาเข้าใจอนัตตาคือรู้ว่าตัวตนของมันนั้น ไม่ใช่ไม่มีหรือไม่ใช่มีถาวรแต่มีขึ้นตั้งอยู่สปาร์แล้วหายไปความเห็นนี้พระองค์เรียกว่าเป็นมัชชิมาปฏิปทาสุดต,ตงคือความเห็นว่าอัตตาความมีมีเที่ยงแท้ถาวรสุดตรงอีกข้างหนึ่งเรียกว่านัตติตาคือความไม่มีเลยแต่ถ้าใครมาเห็นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปการเห็นเกิดจะละมิจฉาทิฏฐิว่าขาดศูนย์ไปได้การเห็นดับจะละมิจฉาทิฏฐิว่าตัวตนมีเที่ยงแท้ถาวรไปได้ดังนั้นสุดตรงของความเห็นว่าอัตตากับนัตตาจะหมดไปถ้าเราตามเห็นการเกิดการดับเรื่อยๆการเห็นเกิดดับจึงเป็น มาชิมาปฏิบาัาอยู่ตรงกลางระหว่างความมีกับความไม่มีอย่างนี้อัตตากับนัตตาการเกิดการดับนิพุสสั้นๆพูดยาวๆก็คือเหตุเกิดปฏิจจสมบาตสายเกิดและปฏิจจสมบัตสายดับนะลำดับขั้นการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งและลำดับ การดับไปของสรรพสิ่งหรือลำดับขั้นการเกิดขึ้นของความตายและลำดับขั้นการดับไปของความตายความตายจะดับไปได้เพราะขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ พราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายจตนะพอสลายจตนะดับผัสสะก็ดับผัสสะดับเวทนาดับเวทนาดับตัณหาดับตัณหาดับอุปทานดับอุปทานดับไม่มีพบก็ไม่มีพบที่ตั้งของวิญญาณหรือที่ตั้งของเมล็ดพืชไม่มี การงอกก็ไม่มีคือชาติไม่มีเมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่ม,ม,ม,มีดังนั้นพระศาสดาเราเนี่ยอธิบายหนทางเข้าถึงความไม่ตายอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ปฏิจจสุวาสายเกิดและสายดับ รู้ได้ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวจเจริญอาณาปานสติสมาธิสามารถเห็นกระบวนการทำงานของจิตที่ไปทำงานกับรูปนามทั้งสี่เห็นมากเห็นบ่อยเห็นซ้ำซ้ำมากพอปล่อยวางได้พอเห็นการเกิดดับ เข้าใจอนัตตาเข้าใจอนัตตาชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดมันดับไปนั้นเราผู้สังเกตเห็นสิ่งนั้นเกิดและหายไปไม่ได้หายไปไม่ได้ตายไปตามมันเรายังเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไป เห็นบ่อยๆจะเกิดปัญญาขึ้นมาว่านั่นไม่ใช่ของเราคือคนสังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเป็นคนละตัวกันนั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เป็นปัญญาสูงสุดที่จะทำให้เกิดการสลัดคืนเกิดการปล่อยวาง คงเรียกว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสอม,มัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโวอัตตานั่นไะม่ใช่ตัวตนของเรานะปฏิปทาตรงนี้เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะหรือสักกายันตะ หมายถึงความยึดถือว่าตัวเราของเราความยึดถือว่าตัวตนว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราเป็นของเราสกายะหรือสกายันตะมีในไหนมีในขันหาธรรมชาติทั้งห้าสกายะเหตุเกิดของสกายะความดับของสกายะ วิธีใหถึงความดับไม่เหลือแห่งสก,กายะดังนั้นอันนี้จึงเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสก,กายะนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามีได้เพราะเห็นอนัตตาอนัตตามีได้เพราะเห็นการเกิดดับ ดังนั้นเราก็พยายามเห็นการเกิดการดับเรื่อยๆเ,เกิดดับจะเห็นได้ยังไงเอาใจมาอยู่กับลมหายใจหรือเอาใจมาอยู่กับกายเพราะองค์บอกลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้พิกุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำกายยตาสติ กับอาณาปานสติคือสิ่งเดียวกันพระองค์ตรัสว่าถ้าเธอหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ทําความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ลำรับนี้เรียกว่ากายยคขตาสติอีกพระสูตรฉีกไปเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ เอาใจมาอยู่กับกายหรือลมหายใจจะเห็นการเกิดการดับนะเพราะใจที่อยู่กับลมมันจะไม่อยู่กับลมตลอดเพราะตัวคุณสมบัติของใจเองหรือจิตนั้นเป็นของเกิดดับปรองตัดว่าพิขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง ไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกกันว่าจิตบ้างมาโนบ้างมาโนคือใจบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนประสูนรสั้นๆเหล่านี้คีย์เวิร์ดเหล่านี้จําให้แม่นเพราะมันจะทําความกระจ่างให้เราหลายๆอย่างและมันจะทําให้เราเห็นชัดเวลาเรานั่งดูลมหายใจจิตมันเคลื่อนไปมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพู้เจ้าตรัสไว้จริงนะ ดังนั้นเมื่อจิตมีการเกิดการดับเราเห็นอย่างนี้เราจะเกิดความเข้าใจว่าจิตนั้นเป็นอนัตตาและเราจะเข้าใจว่าจิตนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราปล่อยวางจิตได้เมื่อไหร่ก็หลุดพ้นจากอาสวะเราก็จะไม่เพลินไปกับจิต ไม่เพลินไปกับสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเมื่อไม่เพลินเมื่อจิตดับก็ไม่อยากเข้าไปยึดถือจิตดวงใหม่ก็หลุดพน้นก็ปรรนิพนันธ์นะพระศาส,สดาอธิบายขั้นตอนเป็นลำดับลำดับลำดับมาอย่างละเอียดละออะดังนั้นการเห็นการเกิดการดับสําคัญมาก เมื่อจิตอยู่กับลมหายใจและเพราะความที่จิตนั้นเป็นของเกิดดับเราจึงรู้สึกว่าจิตไม่ได้อยู่กับลมตลอดไม่ใช่ความผิดเป็นความถูกต้องแล้วที่จิตไม่ได้อยู่กับลมเพราะตัวมันต้องเกิดดับแต่มันดับไปแล้วมันไปเกิดที่ไหนต่อเราต้องให้มันมาเกิดที่ลมต่อ แต่เราไม่ทันมันจะไปเกิดในนามธรรมอื่นงั้นนั้นเวลาไปเกิดในนามธรรมอื่นพระองค์จึงบอกว่าขณะที่เธอเพลินเธอจะเห็นสมไทยัยเวลาเพลินจิตหลุดจากลงไปปุ๊บเห็นสมไทยัยความคิดเกิดละพอเรารู้ตัวเราละความเพลินคิดไปสักพักหนึ่งรู้ตัวรีบละความเพลิน ร่องบอกขนาที่เธอรักความเพลินเธอจะเห็นนิโรธคือความดับเห็นไหมว่าแค่การละนันทิโยมจะเห็นเกิดดับอย่างไรพระศาสดาก็ได้อธิบายไว้ด้วยพระองค์เองว่าขนาดเพลินนั่นคือเกิดนะขนาละความเพลินเธอจะเห็นดับนะอืม ดังนั้นการเห็นเกิดการเกิดดับด้วยมรรควิธีการละความเพลินก็เห็นการเกิดดับแล้วเพลินเห็นเกิดละนันทิเห็นดับตรงตามคำพระตถาคตเป๊ะพอดีการเห็นเกิดเห็นดับเราก็จะเห็นอารมณ์นั้นเป็นอนัตตาตัวตนมันมีชั่วคราว แต่สิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยมองกันก็คือเวลามันกลับมาตรงนี้ตรงนี้ก็เกิดดับนะแต่ธรรมดาเลยมองไม่ทันเวลากลับมาตรงนี้เราก็จะคอยดูความคิดต่อไปว่ามันจะเกิดหรือไม่มันจะไม่มามองตรงนี้ใอ้ตรงเนี้ยอีกอีกขั้นหนึ่งที่จะมามองเห็นครบทั้งวงรอบนะ ในนั้นเวลาเราคอยจ้องทิ้งความคิดเราจะคอยดูอยู่แต่ข้างนอกความคิดอย่าเกิดนะอย่าเกิดเกิดมาปุ๊บเห็นเห็นละเกิดปุ๊บรีบทิ้งเห็นดับความคิดเกิดมาใหม่ปุ๊บเห็นเกิดละรีบทิ้งเห็นดับนะความคิดพวกนี้ที่เราคอยทิ้งไปแบ่งสองกลุ่มกลุ่มแรกอกุศลก่อน ระยอมเลียเ้ยงกุศลไว้ทำงานต่อไปทำงานได้ไม่ขวางกั้นอะไรแค่ทิ้งอกุศลแค่ทิ้งอกุศลอย่างเดียวอาตมาว่าทำกันยี่สิบสามสิบปีนะไม่ใช่หมดง่ายนะแต่มันจะดีขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น,นทิ้งได้ง่ายขึ้นไม่ค่อยเยื่อใ่ละแต่ก่อนจะเยื่อใ่ อาฆาตใครพยาบาทใครทิ้งหมมันไปอีกละอืมมันไปผูกอาฆาตพยาบาทก็แล้วรีบทิ้งหมามันไปอีกลนะนะแต่พอทําบ่อยทําบ่อยทําบ่อยมันจะเริ่มจางเริ่มห่างเริ่มห่างไม่ค่อยคิดละอากุศลไม่ค่อยมีละแต่ยังมีกุศลอยู่คิดกุศลคิดคิดคิดตลอดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เป็นกุศลดีไหมดีดีระดับหนึ่ง แต่พบยังเกิดไหมเกิดโยมก็ต้องได้พระสูตรที่ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่ามูดคู่เป็นของมีกลิ่มเมนเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ <c oughs> ก็แสดงว่าแม้แต่ความเป็นกุศลคือการเกิดขึ้นมาแม้ช่วเวลาลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคู่ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ เริ่มละเอียดละอพอละเอียดมากขึ้นตรงนี้เห็นเหตุเห็นผลแล้วว่าเออความเป็นกุศลก็ไม่ต้องไปปรุงมันยาวคิดขึ้นมาก็วางคิดขึ้นมาก็วางางนะจิตก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะขยับน้อยลงต่อไปถึงจะเริ่มเห็นมาเห็นว่าขณะที่เราทิ้งกุศล แล้วจิตกลับมาอยู่ตรงนี้อา้าวตรงนี้ก็เกิดตั้งอยู่หลุดไปกุศลอา้าวตรงนี้ก็ดับเหมือนกันนี่นะถ้าเห็นตรงเนี้ยเริ่มครบวงรอบละเริ่มเห็นครบวงรอบว่าอ๋อวิญญาณวนอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนในสี่ธาตุนี้นี่พึ่งโสดาบันเห็นไหมอ่านีน่เห็นครบลนะนะ โซดาบันจะเห็นว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุใช่ไหมเนี่ยก็ใช้มรกวิธีอย่างเนี้ยอนาปานาสติแล้วคอยละนันทินะเคลื่อนออกไปปุ๊บเห็นเกิดละนันทิเห็นดับเคลื่อนปุ๊บเห็นเกิดละนันทิเห็นดับนะครูเจ้าก็ให้ละนันทิเรื่อยๆ ถ้าเราดูเฉพาะเรื่องของความไม่เที่ยงความดับความเป็นอนัตตาเนตังมะมะเนโสมะสมินะเมโสตาไล่มาอย่างนี้นี้ก็คือปฏิจจสุบาทอีกเหมือนกันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะเกิดปรากฏอุบัติหรืออุปาโทปัญญายติ เกิดปรากฏเมื่อเกิดแล้วจะเสื่อมเสื่อมแล้วจะดับดับแล้วก็องค์เรียกอนัตตาอนัตตาแล้วมีปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราเนตังมามะเนโส,สมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานาเมโซต,ตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะจะมีหลายพะสูตรที่พระเจ้าตัดเรียงลําดับไปอย่างนี้ ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆบางพระสูตรก็ตัดแค่เกิดกับดับบางพระสูตรก็ตัดแค่ไม่เที่ยงดับอนัตตาบางพระสูตรก็ตัดแค่เนตังมะมะเนโสมะสมิณนะเมโสตตาหยิบตัวปลายไปใช้เลยได้ไหมได้มีที่พุทธเจ้าสอนเหมือนกันอา้าวให้เธอเห็นอย่างนี้นะหยิบตรงปลายมาเลย ว่านั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ใครหยิบมาทําแล้วเห็นไม่ชัดก็สั่งสมสุดตาให้มากขึ้นอ๋อตรงนี้มันจะเห็นเพราะเห็นอนัตตาอนัตตายังไม่ชัดอ๋อสั่งสมสุตตาไปใหม่เพราะต้องเห็นการดับดับยังไม่ชัดอ๋อเพราะต้องเห็นไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆมันที่สุดก็จะดับ ดับแล้วเอาตัวตนมันไม่มีแล้วนี่จากที่มันเกิดมาเมื่อกี้ก็แสดงว่าเป็นอนัตตาเมื่ออนัตตามันไม่ใช่ของเราก็เพราะว่าขณะที่มันดับเรายัางสังเกตเห็นมันดับสุขดับไปทุกข์ดับไปเราก็เห็นเราเฝ้าดูสุขสุขไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันสุขมาแล้วคอยจ้องดูดีๆนะดับไปเมื่อไหร่สุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดมาแล้วดูดีๆนะดับเมื่อไหร่ดับปุ๊บ ให้เห็นเลยว่าเราไม่ได้ตายไปตามสุขนี่ถ้าตายไปตามสุขก็ตายพร้อมกันตายไปเลยลงลงไปเลยแต่เรายังอยู่แต่สุขดับไปเดี๋ยวของใหม่เกิดขึ้นเดี๋ยวตั้งอยู่เดี๋ยวดับไปเนี่ยเนยตังมะมะเนี่ยนะอ่าเป็นอย่างนี้พูะเจ้าก็อธิบายอย่างนี้เธอเห็นคนทําการวัดเนี่ยเลกวัดลากเอากิ่งไม้ใบไ,ไม้ไปเผาไหมสาวกบ,บอกเห็น แล้วรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกล่าไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไรสาวก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานะพระศาสดาก็บอกนั่นแหละเวลาเราเห็นอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปเห็นตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้กําลังถูกไฟเผาเหลือแต่ขี้เถ้าเป็นปุ๋ยผงตัวตนของความเป็นกิ่งไม้ไม่มีแล้จากเดิมที่มี เห็นอารมณ์มีขึ้นตั้งอยู่แล้วสลายหายไปอารมณ์ที่เคยมีก็ไม่มีละนี่นามธรรมารูปธรรมเห็นคนคนหนึ่งกำลังป่วยนอนไอซียูตายเอาไปเผาสลายหายไปเป็นดินน้ำไฟลมเคยนั่งอยู่ใต้ศาลาไปซะละทีละคนสองคนค่อยๆหายไปนะที่นั่งอยู่ในศาลานี้ก็จะหายไปทีละคนสองคนนะ อืมไม่รู้ใครหายก่อนหายหลังนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเยอะนะอ่านั้นคนผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตจะเป็นคนละตัวกันตัวเนี้ยตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดการสลัดคืนนะความเบื่อหน่ายคลายความพอใจ การสลัดค no um, so the no ืนไม่อยากได้แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ใช่จิตนี่เราไม่ใช่ขันห้าเราไม่ใช่รูปเราไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่วิญญาณยมเห็นครบทุกตัวเมื่อไหร่หลุดพ้นได้ไหมก็ค่อยๆเห็นไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเรื่อยๆเห็นตรงนี้ไม่ทันถอยมาอนัตตาเห็นนั้นอนัตตาไม่ทันมาเห็นดับเห็นดับไม่ทันมาเห็นไม่เที่ยงคอยเห็นเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยน นะเนี่ยดังนั้นเปลี่ยนจะมีได้เพราะเกิดคอยเห็นเกิดก็แต่มันเกิดปุ๊บรู้แล้วปุ๊บเอ้ยเกิดแล้วแล้วใครดูดับมันจะดับเมื่อไหร่ยังจะสนุกในการภาวนานั่งดูในใจเห็นจะเกิดตะดับจะเกิดตะดับจะเกิดตะดับเฝ้าเห็นอย่างเงี้ยเกิดดับเกิดดับโสดาบันยานวัตถุเจ็สิบเจ็ดเห็นเกิดกระดับสองอย่างแค่นี้จับดีๆไม่ต้องไปทําอะไรมากทําแค่นี้ ยมหยิบมรรควิธีในชั้นลึกแล้วจับเฉพาะขันห้าไม่ต้องพูดเรื่องอสุภะอาหารเป็นปฏิกูลไม่ต้องพูดอลไรนี่ขันห้าตัวใหญ่เลยจับตรงนี้ได้ที่เหลือลูดพังหมดนะ,ะดับหมดนั้นถ้าเรามันอยู่ที่เราเนี่ยจับประเด็นใดได้ไดในคำสอนอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันถ้าเข้าใจตรงนี้ทำตรงนี้เลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่นและเร็วและง่ายด้วย เราเป็นการเข้าไปดับพบโดยตรงพระองค์ตรัสว่าพิกูุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของปิญญาณยมคิดอะไรนิดหนึ่งจะรู้จักคิดรู้จักความคิดยมลองตัดความคิดอยู่ แล้วจะรู้จักประเภทของความคิดอ้ยความคิดมันจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลยยิบยับไปหมดเลยคิดนิดนึงนิดนึงนิดนึงเนี่ยมีทั้งคิดยาวคิดสั้นคิดจิปาถาสารพัดมิตกวิจารนายพวกนี้คิดหมดนะนะคิดปรุงแต่งเรื่องธรรมะเรื่องอกุศลเรื่องดีเรื่องงานเรื่องโอ้ยจิปาถะนะถ้าเราใช้มากวิธีเนี่ยคิดขึ้นมาปุ๊บวางคิดมาปุ๊บวางคิดมาปุ๊บวางเราจะเห็นเลย ลองทําดูสักระยะก็ได้เราจะเห็นความคิดทุกประเภทเลยโอ้ยแค่จิตมันขยับนิดเดียวนะมันคิดแล้วนะเนี่ยนี่นะ,ะและเราจะเข้าใจคําว่าพบได้ละเอียดขึ้นแล้วจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลรกอปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญ,ญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเหมือนมเมล,ล็ดพืชปลูกตกลงไปบนผืนนาได้ที่ตั้งลนะนะมีที่ตั้งเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณยา่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วจเจริญงอ,อกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีเห็นไหมนะ พิกลงั้งหลายถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกไม่ตั้งอยู่บนธาตุอันสามแล้วไซการปรากฏขึ้นนะแห่งกรรมภพจะพึงมีได้แลหรือดังนั้นธาตุอันสามก็คือกรรมธาตุหรือดินน้ำไฟลมถ้ามันไม่มาตั้งอยู่ที่ดินน้ำไฟลมแล้ว การมาพบจะเกิดขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ดังนั้นนี้คือผืนนาที่พระองค์เปรียบเหมือนกรรมแต่นั้นกรรมเป็นการลงรา,ายละเอียดในส่วนของที่ตั้งที่ตั้งคือพบเปรียบเหมือนผืนนาเหมือนกันจึงเห็นว่าพระองค์อุปมาเดียวกันว่าพบเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนมเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลูตรงนในผืนนาชื่อว่ามีพบมีที่ตั้ง กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรมแต่กรรมนั้นลงรายละเอียดในส่วนของกรรมธาตุนะรูปธาตุอรูปธาตุนะกรรมที่มีวิบากเป็นรูปธาตุกรรมธาตุรูปธาตุอรูปธาตุจึงเป็นเหตุให้กรรมพบรูปพบ อรูปภพวันเกิดขึ้นเห็นไหมนี่เชื่อมกันอย่างนี้ดังนั้นพระองค์ตรัสเรื่องการเพื่อลงละเอียดของพื้นนาที่มันไปตั้งว่าพื้นนานี้เลวอานกลางดีเลวคือการมธาตุดินน้ำไฟลมพวกเรานี้ได้ของเลวนะรูปธาตุพวกได้ปฐมฌานทุติยฌานตตัติยฌานจตุฌานอารูปธาตุพวกได้สมาธิอาการสานันจาจตนะวิญญาณันจาจตนะ อากิจัญญาจตนะเนวสัญญาณาสัญญาจัตนะสัตว์จึงแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆคืออรูปภพรูปภพกามภพนี่คือภพสามนะดังนั้นตัวภพก็คือโยงมาก็คืออารมณ์ของเรานั่นเองที่จิตไปตั้งอาศัยนะดังนั้นเวลาจิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใดพระศาสดาก็บอก ละนันทิเลยนะจิตไปตั้งในอารมณ์ใดตรงนั้นเป็นภพตรงนั้นเป็นกรรมภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดคิดมานิดเดียวเหมือนตัวเราเปื้อนมูดคูดต้องรีบล้างรีบเช็ดนะสัตว์เป็นไปตามกรรมไหมเวลาเราคิดขึ้นมาปุ๊บ พอเราพอใจความคิดนั้นเราก็ทําไปตามความคิดนั้นนั่นแหละสัตว์เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามความคิดนั่นเองน,นี่เป็นอย่างนี้และขณะที่จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นขณะนั้นกายไม่มีจิตหรือไม่มีวิญญาณคลองนณขณะนั้นรูปดับนามเกิด ขันมีสี่รูปเวทนาสัญญาสังขารถูกรู้โดยจิตเรื่องเป็นห้าจิตเคยมาตั้งในรูปหลุดไปคิปขดขณะที่หลุดไปคิดรูป,ไ,ป,รปไม่มีวิญ,ญญาณคลองพรูเจ้าจึงอุปมาว่าขณะที่รูปไม่มีวิญญาณคลองเปรียบเหมือนเพชฌฆาดเอาดาบฟันคอเธอขาดแล้วขณะนั้นตายแล้วตายไปวินาทีหนึ่งแล้วนะ และถ้าร่างกายตายจริงๆนะเกิดหัวใจวายปึ้งตายไปความเป็นเราสักกายะสักกายันตะความยึดถือในสิ่งที่เรียกว่าจิตยังมีอยู่จิตกำลังคิดเรื่องนี้ยังไม่รู้เลยว่ากายตายไปแล้วนะสัตว์จะได้อัตภาพไปตามนั้นต่อตองค์บอกอันเป็นอัตภาพมีส่วนแหน่งบุญก็ดีมีส่วนแหน่งอบุญก็ดี บุญอาบุญก็โยงกําลังคิดอะไรล่ะกุศลกรรมบทฏิบหรืออกุศลกรรมบทฏิบกุศลกรรมบทฏิบก็จะได้มนุษย์เทวดาอกุศลกรรมบทฏิบก็ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปนรกกําเดชฌานเปลยพิสัยนี่ผู้เจ้าเชื่อมโยงกันให้เราเห็นหมดเลยดังนั้นถ้าเราทรงจําพระสูตรเหล่านี้ได้นะรู้พระสูตรเหล่านี้เราจะเข้าใจเลย นะว่าผู้เจ้าตรัสอย่างไง